โกงมาแทงยัดใส่ เหลือยี่สิบเหลือยี่สิบวิเหลือยี่สิบวิอย่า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 ไปเสียไปยกเลย อย่าไปล้มพอออกก่อนนี่แหละอย่าลุ้นสิล่ะ แทง ออกก่อน ออกเออเนี่ย ฆ่าไปฆ่าไปฆ่าไปเอาเนี่ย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 ก่อนไปก่อนไปซื้อ เอออย่าอย่าไปเออโอเคพอพอเครื่องดังจะหน่อยให้ดีแฮง พอแล้วพอจบแม่งโอ้ยยกห้านี่ก็บอกว่าไงเลยยกมันยกก่อนเว้ย ออกออกก่อนเออแทง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยใหญ่เขาซอยสิล่ะอย่าลมเลยอย่าลม โอ้ยกูเสียแล้วมันจะลมเลย แม่งที่ละคือมาแม่งที่ละมาดิแม่งเนี้ยกรรมการอ่ะมาฆ่าได้ทีละครั้งมาทีบเออทีบไปทีบไปทีบเออ สวยจบ จบแล้วยกหาเอามาเต้นอย่างเดียวก็จบแล้ว มวยคะแนนยกสี่นี่ยกหาไม่ต้องเห็นอย่าง